ถ้าเอาคำว่าเพื่อนเป็นที่ตั้ง มุกจะเห็นว่าผมทำไม่ได้เศษเสี้ยวของเขาเลย คุณมุก คเชนแปลกใจไม่น้อย เมื่อเปิดประตูออกมาแล้วเจอหญิงสาว โดยเฉพาะเวลานี้ 3 ทุ่มกว่าแล้ว มาได้ยังไงครับเนี่ย ขอมุกเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม ตั้งแต่รู้จักกันก็เพิ่งจะมีครั้งนี้ที่เพื่อนสาวมาหาถึงคอนโด ความแปลกใจมันก็เลยมีมาก เชิญครับ นั่งก่อนครับ คุณมุกทานอะไรมาหรือยัง เจ้าของห้องถามอย่างใส่ใจ หลังเชิญแขกนั่งและเดินไปเอาน้ำมาต้อนรับ มุกไม่หิว คำตอบจากน้ำเสียงเหนื่อยๆทำให้คเชนมองใบหน้าเรียวสวยด้วยสายตาพิจารณามากขึ้น แต่พออีกฝ่ายเอนตัวลงมาพิงไหล่ไม่พูดไม่จา ร่างแกร่งหนา ก็ดูเหมือนจะแข็งทื่อไปเลย และความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องทันที เงียบเสียจนคเชนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ขณะที่จังหวะการเต้นของหัวใจก็เหมือนจะเร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ต่อเขาถอนมั่นมุกแล้วนะ คเชนหลุบตาลงมองหน้าคนพูด แต่ก็ไม่ได้เอ่ยคำใดออกมา มันจบแล้วจริงๆ คุณมุก จบสิ้นกันสักที ตอนนี้มุกเป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้ว คเชนไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ทั้งที่มีความในใจมากมายอยากจะพูด อยากจะบอก แต่แปลกนะ มุกกลับไม่เสียใจเลย มีใจหายบ้าง แต่ว่าก็แค่ชั่วเวลาที่เขาหมุนตัวหันหลังเดินออกไปจากบ้านเท่านั้น แล้วคุณน้าพกาว่ายังไงบ้างครับ คุณแม่ก็โวยวาย จะไม่ยอมท่าเดียว หญิงสาวแค่นยิ้ม แต่ก็จะทำอะไรได้ล่ะ ของแบบนี้มันบังคับกันได้ที่ไหน ยิ่งคนคนนั้นเป็นต่อด้วยแล้ว สิ่งที่มาเลนีบอก คเชนกลับเห็นตรงกันข้าม เพราะรู้จักคุณผกามณีดีพอสมควร เขาไม่คิดว่าฝ่ายนั้นจะยอมปล่อยให้เรื่องผ่านไปง่ายๆ และคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ ก็คือคุณหมอพิยดา ไม่รู้เลยว่าต่อพงคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า คุณมุกโอเคนะครับ มันก็ต้องโอเคแหละ ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าไง คเชนมองคนนั่งอิงแอบ อยากจะปลอบ อยากจะให้ตัวเองคิดน้อยกว่านี้สักหน่อย มีความกล้ามากกว่านี้สักนิด แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ความเงียบมีบทบาทอีกครั้ง เมื่อไม่สามารถง้างปากตัวเองได้ เพราะมัวแต่คิดถึงคำว่าเหมาะสม คู่ควร ที่ฝังอยู่ในหัวมาตั้งแต่ได้รู้จักกับคำว่ารัก เชน ครับ รักมุกหรือเปล่า หัวใจของคเชนกระตุกแรงเลยทีเดียวกับคำถามนั้น ไม่รู้ว่าหญิงสาวคิดยังไง เพราะอีกฝ่ายไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาให้เขาสบตา ผมเป็นเพื่อนคุณมุกนะครับ ทำไมผมจะไม่ รักเพื่อน รักและปรารถนาดีเต็มหัวใจ แล้วถ้ามุกไม่ใช่เพื่อนล่ะ คนถามยังไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามองเหมือนเดิม ตอบไม่ได้ใช่ไหม มาลินีเงยหน้าขึ้นมาหา มองจ้องใบหน้าขาวสะอาดที่อยู่ห่างไม่ถึง3 คืบด้วยสายตาค้นคว้า และลมหายใจของคเชนก็เหมือนจะหยุดลงอยู่แค่ตรงนั้น จูบมุกหน่อยได้ไหม คุณมุก มุกขอร้อง มาลินีวอนขอเสียงเบา ความคุ้นเคยสนิทสนมกันทำให้ความประหม่าเขินอายในตัวลดลงไปกว่าครึ่ง แต่ว่ามันก็ยังคงมีอยู่ และเธอก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคิดยังไงกับเธอ เพราะไม่ว่าจะเป็นต่อพงหรือว่าคเชน ไม่เคยมีใครทำให้เธอใจสั่นหวั่นไหวเลยสักครั้ง คุณมุกพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าครับ คเชนหาเสียงของตัวเองเจอ ก็ตอนที่หญิงสาวยืดตัวตรง ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ จนลมหายใจปะทะใบหน้าเขา แต่ว่ามาลินีไม่ได้สนใจหน้าตื่นแฝงความลังเลและความกังวลของเขาอีกแล้ว ไม่สนใจสายตาคมที่กำลังมองปรามอยู่ในที คุณมุกอย่าทำแบบนี้ครับ เชนไม่รักมุกเหรอ ตอบมุกสิ เธอรู้แล้วจากหัวใจที่เต้นแรงจนน่าตกใจ เพียงแค่จูบบางเบา คือผม ตอบบอกว่าเชนรักมุก คุณมุก คำพูดที่เข้ามากระทบสดประสาทหู สร้างความตกใจให้เป็นอย่างมาก แต่ว่าเสียงเรียกกลับแหบโหยเบาโหวงจนไม่น่าเชื่อ มุกอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า ดวงตาสองคู่มีเวลาประสานกันเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น แล้วมาลินีก็ไม่เปิดโอกาสให้คำพูดใดๆออกมาขัดขวางการพิสูจน์ของตัวเอง สาวสวยแนบเรียวปากกับปากเขาในทันที ไม่ถึงนาที ใจของหญิงสาวก็มาเป็นกอง คือมุก มุก มาลินีอยากจะมุดหน้าใต้โซฟาจริงๆคราวนี้ แค่บอกผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพราะคุณมุกกำลังเสียใจที่คุณต่อถอนหมั้น เชน ผมรักคุณมุก นี่คือที่คุณมุกอยากรู้ใช่ไหมครับ เชน สายตาของเขาไม่ได้โกหกเธอเลย ทำไมเธอถึงโง่อยู่ตั้งนานนะ แต่ถึงจะรักมากแค่ไหน ผมก็ไม่อยากเป็นตัวแทนของใคร ไม่ใช่ พอคำพูดดังกล่าวออกไป มาลินีก็พบกับความจริงในหัวใจอีกข้อ ว่าเธอนั้นแคร์ความรู้สึกของเขาไม่น้อยเลย ไม่ใช่อะไรครับ มุกไม่เคยคิดจะให้เชนมาเป็นตัวแทนของใคร งั้นก็ตัวสำรอง มาลินีแสดงความไม่พอใจทางสีหน้าชัดเจนเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว เธอต้องใช้ความกล้ามากแค่ไหนในการกระทำเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาเขาไม่รู้เลยหรือถึงได้พูดแบบนี้ ถ้าเชนพูดแบบนี้เราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วหญิงสาวบอกเสียงแข็งหน้าตึงสองมือกดยันแผงอกกว้างเตรียมลงจากตักเขาแต่ว่าอีกฝ่ายกลับกอดเอาไว้แน่นปล่อยมุก ไม่เอาผมไม่ให้ไป แล้วจะให้อยู่ทำไม คุยกันก่อน ทำกับผมขนาดนี้แล้วผมไม่ยอมหรอก ทำอะไร สายตาคมหวานมองจ้องดวงตาไหวระริกด้วยความระแวงยิ่งมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่10 ปีถึงจะมีโอกาสได้เห็นสักครั้งตามมาก็ยิ่งไม่อยากไว้ใจ ทำร้ายหัวใจของผม เธอน่ะเหรอทำร้ายหัวใจเขาถ้าคุณมุกไม่จูบผมความรักของผมหัวใจของผมก็ยังจะอยู่เป็นปกติสุขต่อไปมาลินีได้ค้อนคนหน้าตายจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกแต่พอเห็นแววตาไหวว่าเป็นประกายของเขาหญิงสาวก็โล่งใจจนบอกไม่ถูกพลางบอกกับตัวเองว่าคิดไม่ผิดจริงๆที่ตัดสินใจพิสูจน์หาความจริงจากใจเขาแทนที่จะปล่อยให้มันค้างคาใจต่อไป ผมไม่มีอะไรเทียบกับคุณต่อได้เลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะเทียบได้หรือว่ามุกต้องรอไปตลอดชีวิตคุณมุก มุกไม่อยากพูดแบบนี้แต่เชนทำให้มุกต้องพูดและมุกก็ไม่อยากให้เชนคิดแบบนี้เชนมีในสิ่งที่ต่อไม่เคยคิดจะให้มุกนั่นก็คือหัวใจ คเชนไม่รู้ว่าตนควรโล่งอกดีใจหรือว่าต้องคิดให้มากขึ้นกว่าเดิมกันแน่ตอนนี้เพราะยังเหลืออีกด่านที่ยากจะเข้าถึงได้ง่ายๆนั่นก็คือคุณพกามณีเพราะฝ่ายนั้นไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วคุณมุกล่ะครับ มุกทำไม คุณมุกแน่ใจแล้วเหรอครับว่ารู้สึกกับผมยังไง เธอรู้สึกกับเขายังไงเหรอเธอรักเขาแน่แม้ว่าจะเป็นในฐานะเพื่อนแต่เธอก็เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างได้ไม่ยากเธอมีความหวังดีปรารถนาดีให้เขาแน่นอนในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนแรกที่เธอนึกถึงเวลามีปัญหาหรือว่าไม่สบายใจ เรื่องความไว้วางใจในตัวเขาจึงแทบไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะเธอสามารถพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่องและที่สำคัญสุดคือความสบายใจความอบอุ่นในหัวใจเมื่อได้อยู่ใกล้พูดคุยกันสำหรับในตอนนี้เพียงแค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอหากจะตัดสินใจมองใครสักคนอีกครั้ง มุกแน่ใจ แน่ใจว่ายังไงครับ เป็นคนไม่ค่อยพูดบ้างที่ต้องมานั่งซักเพราะอยากแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความเหงาเดียวดายในเวลาที่ไม่มีใครอีกคนข้างกาย แน่ใจว่าตอนนี้มุกคงจะรักเชนได้ไม่เท่ากับที่เชนรักมุก แต่มุกเชื่อว่าอีกไม่นานมุกจะสามารถรักเชนได้เต็มหัวใจถ้าเชนจะให้โอกาสมุก คุณมุก มาลินียิ้มได้อีกครั้งหลังจากมีหลายเรื่องประเดประดังเข้ามาในชีวิตอ้อมกอดอบอุ่นจากผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีซึ่งอีกไม่นานเธอคงจะได้มอบอีกสถานะให้กับเขาอย่างที่บอกกับเขาไป สีหน้าเบิกบานจากการได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเหมือนจะถูกคนปรากฏตัวให้เห็นตรงลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าหรูกลางกรุงแบบไม่คาดฝันสู่ไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อการพบเจอกันเกิดขึ้นโดยบังเอิญสองแม่ลูกยกมือขึ้นไหว้คุณพกามณีพร้อมกันขณะที่คนเป็นผู้ใหญ่กว่าชักสีหน้าใส่ไม่สนใจคำว่ามารยาทแสดงให้เห็นเลยว่าไม่ชอบหน้าและไม่ชอบใจ ไงตาตั้งพักนี้ไม่ค่อยไปหาน้ำมุกเลยนี่ ตาตั้งก็ไม่เคยไปอยู่แล้วนี่ครับมีแต่น้ำมุกมาหาตาตั้งเองเด็กชายตอบประสาซื่อตาตั้งอย่าเสียมารยาทกับผู้ใหญ่ค่ะ พิยดาปรามเสียงเบาแล้วก็หันไปหาคนที่ยืนขวางหน้าอยู่ เราสองคนขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหนล่ะหรือว่ากลัวเด็กจะรู้ รู้อะไรคะ พิยดาไม่อาจเดินจากได้จริงๆเมื่อเห็นสีหน้าและได้ยินน้ำเสียงเยาะเย้ยของอีกฝ่ายก็รู้กำพืชเธอไง คุณหมายความว่ายังไง แต่เธอก็เก่งนะ อุตส่าห์ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากสลัมจนได้ปริญญาแพทยศาสตร์มาชุบตัวสามารถเข้ามาเดินเชิดหน้าในสังคมและจับผู้ชายรวยๆได้ ขอตัวก่อนนะคะไปค่ะตาตั้งพิยดาไม่อาจทนฟังได้อีกต่อไป รู้แล้วว่าอีกฝ่ายจงใจและจ้องหาเรื่องตน ฉันอยากรู้จังเลยว่าพ่อต่อเขาคิดยังไงถึงได้เลือกเด็กที่ตัวเองอุปการะเพราะความจำเป็นมาอยู่ด้วย คุณหมายความว่ายังไงพิยดาหันกลับมาถามอีกจนได้เมื่ออีกฝ่ายตะโกนตามหลัง หรือว่าเขาไม่รู้ สีหน้าของพิยดาทำให้คนโกรธแค้นถามมาทางนี้แทนการตอบคำถามก่อนจะเอ่ยเยาะอย่างเป็นต่อ เขาไม่รู้สินะว่าเธอคือเด็กนักเรียนจนๆที่ครั้งหนึ่งเขาเคยโยนเศษเงินให้เพื่อที่จะสร้างภาพนักบุญเรียกคะแนนเสียงให้กับตัวเองหลังจากต้องออกหน้ารับเป็นพ่อของเด็กแทนน้องชายตัวดีของเขาที่ไปทำผู้หญิงท้องฉันจะเตือนให้เอาบุญนะถ้าไม่อยากน้ำตาเช็ดหัวเข่าก็เลิกกับเขาซะเพราะถ้าเขารู้เขาไม่เอาเธอแน่ถึงตอนนั้นต่อให้ตาตั้งก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกอย่าเสียเวลาเอาเด็กมาบังหน้าอีกต่อไปเลยเธอเกาะตาตั้งได้ไม่นานหรอกเพราะตาตั้งก็ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของเขาไงตาตั้งภูมิใจไหมที่ได้อยู่กับพ่อแม่จอมปลอม เรื่องราวที่ออกมาจากน้ำเสียงโกรธเกรี้ยวทำให้พิยดาสมองหมุนไปชั่วขณะเลยทีเดียวจนกระทั่งคำพูดในตอนท้ายของฝ่ายนั้นกระแทกใจพอก้มลงมองคนมาด้วยกันก็เห็นว่าใบหน้าเล็กซีดเผือดในดวงตาก็มีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมด ทำไมผู้หญิงคนนี้ใจร้ายได้ขนาดนี้ด่าว่าเธอคนเดียวเธอจะไม่ว่าอะไรเลย ทำไมต้องเอาสีดำมาป้ายหัวใจของเด็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วย คุณแม่ครับไม่มีอะไรครับอย่าไปฟังเลยเราไปกันเถอะ จะปิดบังกันไปทำไมคนเขารู้กันมาตั้งนานแล้วว่าตาตั้งเป็นลูกของตาต้องนาพกา เสียงดังก้องลานจอดรถด้วยความลืมตัวนั้นทำให้ทั้งสามคนหันไปหาที่มาของเสียงพร้อมกันแทบจะทันที คุณต้อง เมื่อกี้คุณนาพูดอะไร ต้องคันลองตวาดถามเสียงกร้าวหลังเหลือบตาไปมองสองคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลชั่วขณะ นาก็แค่พูดความจริง คุณพกามณีพยายามทำใจดีสู้เสือแต่พอคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาวคิดถึงชื่อเสียงที่กำลังจะพังย่อยยับและเสียงซุบซิบนินทาในวงสังคมความโกรธแค้นก็ทำให้ใบหน้าเชิดขึ้นท้าทายหนุ่มรุ่นลูกอีกครั้งความจริงอะไรของคุณนะเมื่อกี้ต้องก็ได้ยินแล้วนี่หรือว่าอยากจะให้นาพูดซ้ำบอกตาตั้งไปว่าที่คุณนาพูดเมื่อกี้มันไม่ใช่ความจริงคุณแม่ครับเสียงเรียกสั่นๆทำให้พิยดาย่อตัวลงอุ้มลูกชายแล้วก็ตัดสินใจหมุนตัวหันหลังให้ทั้งสองคนทันทีแต่ว่าเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็มีมือมาฉุดแขนเอาไว้ คุณต้อง รถผมจอดอยู่ตรงนู้นเราต้องคุยกันเขาบอกแล้วก็เอามือรุนหลังหญิงสาวพาไปที่รถทันทีโดยไม่ได้หันกลับไปดูเลยว่าคนที่เพิ่งผลาจากมากำลังยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปสองหนุ่มสาวที่กำลังโอบประคองกันเดินไปที่รถจนกระทั่งเข้าไปนั่งในรถและขับออกไปก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูหลังกดปุ่มโทรออก คอนโดของผมเองเชิญครับ มันเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกของการเดินทางกว่าชั่วโมงที่รถวิ่งฝ่าจราจรสุดเนืองแน่นมาถึงตอนนี้พิยดาก็ยังงงๆอยู่ว่าตามเขามาได้ยังไงทั้งที่เรื่องของตัวเองก็สร้างความหนักอึ้งให้กับหัวใจอยู่ คุยอยู่ข้างล่างได้ไหมคะ ผมยังไม่อยากตกเป็นข่าวตอนนี้เชิญครับ เจ้าของรถเอ่ยปากเชิญอีกครั้งแต่ว่าสายตาไม่ได้มองร่างน้อยบนตักของหญิงสาวเลยหลังจากเหลือบแลครั้งเดียวตอนขึ้นรถไปครับตาตั้ง สิ้นเสียงของคุณแม่แรงกอดรัดก็เพิ่มขึ้นทันทีซึ่งพิยดาก็เข้าใจความรู้สึกของเด็กชายเป็นอย่างดี มาหาอาตาตั้งต้องคันลองเอ่ยเสียงแข็งเมื่อเห็นลูกชายทำท่าหวาดกลัวตนลงรถก่อนนะครับแม่อยู่ทั้งคนไม่มีใครกล้าทำอะไรตาตั้งหรอกพิยดาปลอบแล้วก็จุมพิษบนกระหม่อมไปครับเสร็จธุระกับคุณอาแล้วเราจะได้กลับบ้านกัน เพราะว่าคนเป็นพ่อเดินทางไปต่างจังหวัดกับทางพักเป็นเวลา3 วันก็เลยฝากลูกชายไว้กับเธอนี่เธอยังไม่รู้เลยว่าถ้าเขาทราบเรื่องเขาจะว่ายังไงบ้างและสิ่งที่คุณพกามณีพูดเขาจะให้คำตอบใดกับเธอ คุณแม่อย่าทิ้งตาตั้งนะครับ ความสงสารแล่นเข้าจับหัวใจพิยดาในทันทีที่ได้ยินเสียงสั่นเครือของลูกชายพอลงจากรถได้หญิงสาวก็ตัดสินใจอุ้มอีกครั้ง ไหวเลยครับ ต้องคันลองอดเป็นห่วงไม่ได้แต่ครั้นจะช่วยอุ้มก็รู้สึกประดักประเดิดใจบอกไม่ถูกเพราะตั้งแต่มีลูกชายมาอยู่บนโลกใบนี้ก็ไม่เคยอุ้มสักครั้งและท่าทางของลูกชายก็บอกชัดว่าไม่ต้องการเข้าใกล้ตน ไม่เป็นไรค่ะน้ำผึ้งอุ้มได้ ต้องคันลองไหวไหลเล็กน้อยสำหรับประโยคดังกล่าวแล้วก็ออกเดินนำไปยังห้องพักของตัวเอง ให้ตาตั้งนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดการ์ตูนให้เขาดู เจ้าของห้องบอกไม่รอคำตอบเมื่อพาสองแม่ลูกเข้ามาในห้องพิยดาก็เลยก้มหน้าลงพูดกับลูกชายระหว่างพ่อที่แท้จริงเดินไปเปิดทีวี แม่มีเรื่องจะคุยกับคุณอาตาตั้งดูทีวีรอตรงนี้นะครับคุยเสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านกัน มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมครับไม่เพียงแค่พิยดาเท่านั้นที่อึ้งแต่คนที่กำลังง่วนกับการหาช่องการ์ตูนให้ลูกชายก็ชะงักมือที่กำลังกดรีโมทเหมือนกัน ตาตั้งเป็นลูกของคุณพ่ออาต้องไม่ได้เป็นพ่อของตาตั้งใช่ไหมครับคนมารับหน้าที่แม่โดยไม่ได้ตั้งใจกอดเด็กชายเอาไว้ด้วยความสะเทือนใจไม่คิดเลยว่าตัวเองจะต้องเป็นคนบอกกล่าวเรื่องดังกล่าวทั้งที่เพิ่งจะพูดกับเขาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าตาตั้งเป็นลูกของคุณพ่อครับแล้วคุณพ่อก็รักตาตั้งมากตาตั้งไม่ต้องคิดมากนะครับ แล้วอาต้องล่ะครับคำถามนั้นทำให้คนเป็นพ่อที่แท้จริงหันมามองจนได้ทั้งที่สองแม่ลูกไม่ได้สนใจมองมาที่ตัวเองเลยอาต้องก็เป็นอาต้องของตาตั้งเหมือนเดิมไงครับ แต่คุณยายบอกว่าอาต้องเป็นพ่อของตาตั้งพิยดาตัดสินใจเผชิญหน้าและเลือกที่จะทำความเข้าใจแทนขณะที่อีกคนก็คอยเอียงหูฟังอยู่ตลอดเวลาเพราะอยากรู้ว่าหญิงสาวจะพูดกับลูกชายว่ายังไง ตาตั้งฟังแม่นะครับ ไม่ว่าอาต้องจะเป็นพ่อของตาตั้งหรือไม่มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนไปเลยทุกคนก็ยังรักตาตั้งเหมือนเดิมรวมถึงแม่ด้วย แต่ว่าอาต้องไม่ได้รักตาตั้งนี่ครับอาต้องไม่ชอบหน้าตาตั้งตาตั้งรู้พิยดาถึงกับพูดอะไรไม่ออกเมื่อได้ยินแล้วก็อดปลายสายตาไปมองคนยืนอยู่หน้าทีวีไม่ได้ซึ่งเขาก็กำลังมองอยู่เช่นกัน ไม่จริงหรอกครับ อาต้องเขาทำงานเยอะแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านกับคุณพ่อกับตาตั้งก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับทุกคนที่บ้านเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าอาต้องไปบ้านบ่อยๆมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเล่นด้วยกันมากขึ้นตาตั้งก็จะสนิทกับอาต้องเหมือนที่สนิทกับคุณพ่อไงครับจริงเหรอครับสายตาของเด็กชายที่เหลือบไปมองทางผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อยังระแวงและไม่มั่นใจอยู่มากจริงสิครับเดี๋ยวแม่ไปคุยกับคุณอาแป๊บหนึ่งตาตั้งดูทีวีรอไปก่อนนะครับเสร็จแล้วแม่จะพากลับบ้าน ครับ แม่รักตาตั้งนะครับเดี๋ยวแม่มาพิยดาโน้มตัวลงไปกอดร่างน้อยจุมพิษอ่อนโยนที่หน้าผากแล้วก็เดินไปหาเจ้าของห้องก่อนจะเดินตามกันออกไปที่ระเบียงสวนโดยเปิดประตูทิ้งเอาไว้เพื่อจะได้มองเห็นลูกชายที่นั่งอยู่ในห้อง ขอบคุณนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่เคยมองน้ำผึ้งผิดไป ต้องคันลองเอ่ยจากใจมองหญิงสาวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปจากเดิม บอกตามตรงเลยว่าครั้งแรกที่ได้เจอน้ำผึ้งผมคิดว่าน้ำผึ้งคงจะไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่ผมเคยเจอมาสักเท่าไหร่ หลงรูปกายภายนอกพร้อมจะวิ่งเข้าใส่ตลอดเวลาเมื่อรู้ว่าผู้ชายมีทุกอย่างที่พวกเธออยากได้ ผมอาจจะมองโลกและมองผู้หญิงในแง่ร้ายอยู่สักหน่อย แต่ว่าที่ผมเจอมามันมีแต่แบบนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้พี่ชายของตัวเองเจอแบบที่ผมเจอ พิยดารับฟังเงียบๆยังไม่ออกความเห็นใดๆเมื่อความรู้สึกบอกว่าอีกฝ่ายต้องการระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในหัวใจ พี่ต่อเขาเป็นคนดีมากในขณะที่ผมแทบจะไม่มีอะไรดีเลย ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมอิจฉาพี่ตัวเองนะ ผมรักเขาเหมือนพ่อเลยล่ะเพราะว่าผมก็มีเขาแค่คนเดียว แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ขยันสร้างเรื่องมาให้เขาปวดหัวไม่หยุดหย่อน ที่ใหญ่สุดก็เรื่องของตาตั้งนี่แหละ ตอนนั้นผมยังไม่20เลย ถือเป็นช่วงชีวิตที่คึกคะนองและหลงตัวเองแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ และผลที่ตามมาก็คือลูกที่ผมไม่ต้องการคุณต้องแต่ตั้งเขาเข้าใจถูกแล้วผมไม่เคยรักเขาเลยเพราะผมไม่เคยต้องการเขาหรือถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือผมเกลียดเขานั่นเองเกลียดทั้งที่เขาไม่มีความผิดแล้วก็เป็นผมเองที่ทำให้เขามาเกิดผมเลวดีไหมล่ะ ข้อความบอกเล่าและคำถามของเขาพิยดาระบายลมหายใจยาวออกมาสายตาทอดมองผลพวงจากความผิดพลาดของคนเป็นพ่อแม่ที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยความสงสารจับใจ ทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ ทุกครั้งที่ได้เจอหน้าเขามันก็ยิ่งตอกย้ำถึงความผิดพลาดความเลวระยำที่ผมเคยทำคุณต้อง ผมพยายามแล้วพี่ต่อเองก็ขอร้องแต่ว่าผมก็ยังทำใจให้รักเขาไม่ได้พอๆกับที่ผมเกลียดตัวเองมาจนทุกวันนี้ อาต้องไม่ได้รักตาตั้งอาต้องไม่ชอบหน้าตาตั้งตาตั้งรู้ คำพูดซื่อๆของลูกชายมันเสียดแทงหัวใจของเขาไม่น้อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปได้ เรื่องที่คุณอาภากาพูดที่ลานจอดรถผมก็เก็บมาคิดตลอดระหว่างนั่งอยู่ในรถ กลัวเรื่องจะไปถึงหูนักข่าวถ้าเป็นข่าวแล้วจะแก้ข่าวยังไงชื่อเสียงที่ผมอุตส่าห์สร้างมาถ้าถูกทำลายย่อยยับเพราะสิ่งที่ผมเคยโกหกทุกคนเอาไว้ ผมจะทำยังไงจะอยู่ยังไงและจะเดินต่อไปยังไงผมคิดจนปวดหัว นี่คือความเห็นแก่ตัวของเขา คุณคิดว่าน้ำผึ้งจะเอาเรื่องไปขายให้นักข่าวเหรอคะ คนถามตกใจเสียเองยิ่งเห็นอีกฝ่ายพยักหน้ายอมรับก็ยิ่งพูดอะไรไม่ออก นี่คือความเห็นแก่ตัวของผม และที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือพี่ต่อ ครั้งก่อนเขากระโดดเข้ามาอุ้มผมเพราะต้องการปกป้องชื่อเสียงของผมเอาไว้ ผมจะยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกไม่ได้ มันช่วยไม่ได้เลยที่คำบอกเล่าของอีกฝ่ายจะทำให้พิยดานึกถึงคำพูดของคุณภากามณีขึ้นมา เขาไม่รู้สินะว่าเธอคือเด็กนักเรียนจนๆที่ครั้งหนึ่งเขาเคยโยนเศษเงินให้เพื่อที่จะสร้างภาพนักบุญเรียกคะแนนเสียงให้กับตัวเองหลังจากต้องออกหน้ารับเป็นพ่อของเด็กแทนน้องชายตัวดีของเขาที่ไปทำผู้หญิงท้อง ผมยอมรับว่าตอนแรกผมเป็นกังวลแต่ตอนนี้ผมไม่คิดอย่างนั้นแล้ว ขณะเดียวกันผมก็รู้แล้วว่าพี่ต่อเลือกคนไม่ผิด มันก็ไม่แน่หรอกค่ะ คิ้วเรียวหนาเลิกสูงบอกความสงสัยไม่น้อยเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวจะว่าไปแล้วน้ำผึ้งกับคุณต่อก็เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นาน บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องเห็นก็ได้ น้ำผึ้งพูดเหมือนมีปัญหาอะไรกับพี่ต่อ เปล่าค่ะ พิยดาฝืนยิ้มให้อีกฝ่ายยอมรับว่าสับสนและกังวลใจไม่น้อยในตอนนี้คิดไปสารพัดว่าเขาจะผิดหวังไหมถ้ารู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใครมาจากไหน แล้วเธอจะบอกเขาดีไหมหรือว่าจะถามเขาดีหรือเปล่า ถ้าถามแล้วพบว่าความจริงเป็นอย่างที่คุณพกามณีพูดพบว่าสิ่งที่เขาหยิบยื่นมาให้มาจากการทำบุญเอาหน้าไม่ใช่จากจิตใจที่ดีงามของเขาอย่างที่เธอชื่นชมเทิดทูนยกให้เขาเป็นที่หนึ่งในหัวใจมาตลอดความรู้สึกที่มีต่อเขามันจะเปลี่ยนไปไหม เอาเป็นว่าคุณต้องสบายใจได้เลยค่ะเรื่องนี้จะไม่ออกจากปากน้ำผึ้งแน่นอน ส่วนเรื่องตาตั้ง ถ้าไม่ฝืนใจจนเกินไปนักช่วยพูดคุยกับแกได้ไหมคะเวลาเจอกัน ผมจะพยายาม ขอบคุณค่ะ ดูน้ำผึ้งรักตาตั้งมากเลยนะครับ ตาตั้งเป็นเด็กน่าสงสารนะคะคุณต่อรักแกก็จริงแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาให้แกสักเท่าไหร่แล้วนี่พี่ต่อไปไหนล่ะครับถึงได้ไปที่นั่นกันสองคน ไปต่างจังหวัด3 วันค่ะเห็นว่าจะกลับพรุ่งนี้ น้ำผึ้งก็เลยต้องลำบากมาอยู่เป็นเพื่อนตาตั้ง เปล่าค่ะตาตั้งไปอยู่ที่บ้านของน้ำผึ้งหลายวันแล้วอ้าวเป็นงั้นไป ที่บ้านมีป้ากับลุงอยู่2 คนค่ะพอมีเด็กไปเล่นด้วยก็ถูกใจใหญ่ขยันทำโน่นนี่ให้กินไม่หยุดตาตั้งก็เลยติดพี่ต่อเคยไปพบป้ากับลุงของน้ำผึ้งแล้วใช่ไหมครับ ค่ะหลังจากขอเธอแต่งงานวันนั้นเขาก็เข้าไปเรียนให้ลุงกับป้าของเธอทราบเอาไว้เพื่อให้ป้าของเธอไปหาฤกษ์ให้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยเข้าไปแนะนำตัวกับที่บ้านแล้วครั้งหนึ่งแถมไปตอนที่เธอไม่อยู่บ้านด้วยแล้วก็ไม่ยอมบอกเธออีกต่างหากจนป้าบอกเธอถึงได้รู้เรื่องถ้าอย่างนั้นก็คงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ พิยดาแค่ยิ้มรับเท่านั้นเพราะถึงที่ผ่านมาเขาจะดีด้วยมาตลอดแต่พอมีเรื่องดังกล่าวเข้ามามันทำให้เธอคิดถึงความไม่แน่นอนขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ แล้วคุณต้องไปทำอะไรที่นั่นคะ จะไปหาอะไรกินครับก็เลยเจอแจ็คพอตพอดี ถ้าอย่างนั้นน้ำผึ้งกลับก่อนดีกว่าค่ะคุณต้องจะได้ไปกินข้าว งั้นสนใจไปกินด้วยกันไหมครับกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้าน น้ำผึ้งกินกับตาตั้งที่ห้างแล้วค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าก็ได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วน้ำผึ้งกลับนะคะ เดี๋ยวผมไปส่ง แต่ว่า ไม่รับคำปฏิเสธครับ ผมเป็นคนพาน้ำผึ้งมา ผมก็ต้องไปส่ง ถึงผมจะไม่ใช่คนดีมากมาย แต่ว่าผมก็ไม่ใจร้ายขนาดจะปล่อยให้น้ำผึ้งพาตาตั้งขึ้นแท็กซี่กลับกันเองหรอก ไปครับ เดี๋ยวลูกชายของน้ำผึ้งจะหลับซะก่อน น้ำเสียงของคนเป็นพ่อเวลาเอ่ยชื่อลูกชายฟังอ่อนลงมาก พิยดาก็เลยไม่ปฏิเสธ และรู้ว่าตัวเองตัดสินใจไม่ผิดที่ให้เขาไปส่ง เพราะระหว่างทางไปบ้านมีการพูดคุยกันเป็นระยะ ขณะที่บรรยากาศภายในห้องโดยสารของรถก็ไม่ได้อึดอัดเหมือนกับตอนขามา และที่ทำให้เธอดีใจที่สุดก็คือ ตอนลูกชายไหว้ลาเมื่อรถจอดลงหน้าบ้าน มือของคนเป็นพ่อได้ยื่นออกมาลูบศีรษะเล็กเป็นครั้งแรก